สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สารคดีชุด ข้าของแผ่นดิน โครงการพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี นับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กองทัพบกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และยังคงมุ่งมั่นที่จะสานต่อโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง
ข้าพเจ้า จะไม่ทำลายป่าไม้ ต้นน้ำลำธาร ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันดูแลรักษา ผืนแผ่นดินไทย ให้คงอยู่ เพื่ออนุชนรุ่นหลัง สืบไป
ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา กองทัพบกริเริ่มโครงการพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี ได้สร้างแนวทางการจัดการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่า สิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเพื่อให้ชุมชนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน ภารกิจที่ได้ดำเนินการแล้ว เช่น การปลูกสวนป่า การตอกหลักสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น และการปลูกป่าชายเลน เป็นต้น เพื่อการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน กองทัพบกยังได้ร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน รณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ ดังพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระราชทานเพื่อให้ประสบนิกรชาวไทย ตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดี พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
จากพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ คืนชีวิตสัตว์ป่า และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นเป็นอย่างมาก สวัสดีค่ะ